นี้เราก็ จะมาแนะนำกระเป๋าของเรา แล้วก็จะมาดูกันเลยว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้น มีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนั่นเอง เดี๋ยวก็จะไปดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ก็จะมาดูชิ้นที่หนึ่งกันเลย ชิ้นที่หนึ่งก็ เราเป็นคนชอบกระเป๋าผ้าใช่ไหม ชอบกระเป๋าผ้ากระเป๋าหนัง หนังก็เป็นหนังแท้นะ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้า เราชอบ แล้วก็เป็นสายสะพาย ไว้ใส่โทรศัพท์ และเงิน ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ เก๋ด้วยนะ ข้างในก็จะเป็นออกแบบนี้นะ แล้วอันนี้ไว้ใส่เหรียญก็ได้ เปิดได้นะคะ นี่ เก๋ๆ เป็นที่ติดตรงนี้นะ อย่างนี้ แล้วสะพาย ชิ้นต่อไปก็คืออันนี้นั่นเอง นี่ก็จะใส่ให้ดูแบบนี้นะ มีกระดิ่งด้วย เป็นกระดิ่งแบบนี้นะ เราเคยโฆษณาเป็นของจิ๋วไปแล้ว นี่เป็นกระดิ่งอันนี้นะ แล้วก็มาห้อย อันนี้เป็นสายสะพาย เป็นถือมาไปมาเก๋ๆอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ เป็นแบบนี้ มีอยู่3ช่อง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ มาดูชิ้นต่อไปเลย ชิ้นต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ เป็น กระเป๋าคิตตี้น่ารักน่ารักนั่นเอง ถือก็ได้นะ ถ้าถือก็ถอดสายสะพายออกทั้งสองข้าง ถ้าไม่อยาก สะพาย ถ้าไม่อยากถือก็สะพายเอาก็ได้เป็นสายสะพายอย่างนี้ เป็นน่ารักมาก นี่อย่างนี้นะ แต่เราจะให้ดูตอนเราสะพายแล้วกันนะ ก็เป็นอย่างนี้เลย เราสะพายมันก็พอดีเลย แล้วก็ถือก็ได้ด้วย นี่แบ๊วๆ เก๋ๆนี่ เราชอบคิตตี้ แต่ว่าเราอยากได้โบสีชมพูแล้ว กระเป๋าสีฟ้ามากกว่า แต่อันนี้ก็พอใจแล้วแหละ เป็นหนังแท้นะเนี่ย เป็นหนังแท้ แต่ว่าไม่รู้เป็นหนังอะไร นะ หนังของแท้เลยนะเนี่ย หนังแท้ นี่จะเป็นอย่างนี้ ซิปก็จะเป็นอย่างนี้ ซิปเก๋ๆอะ เราจะเก็บไว้ใส่ไป ท่องไปเที่ยวอะไรพวกนี้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามชมหรือว่า เอาใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามชมเราแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ มาดูกันเยอะๆนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มาดูของทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ นี่ของที่เราแนะนำทั้งหมด นี่ก็จะมี หมดนี้เลยนะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นคิตตี้ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้า กระเป๋าหนังแท้นะอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นกระเป๋าห้อยมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเก๋ๆ อันนี้ก็เก๋เหมือนกัน เป็นกระเป๋าเปิดได้ เราขอเปิดก่อนนะ <laughs> มันเปิดยากอะ นี่ก็เป็นกระเป๋าเปิดได้อย่างนี้นะ เป็นทางที่ปิดเป็นทางที่เปิด บ๊ายบายค่ะ